ในปัจจุบันนั้น โลกของเรามีพื้นผิวทั้งหมดประมาณ ห้าร้อยสิบล้านหนึ่งแสนตารางกิโลเมตร และพื้นที่กว่า เจ็ดสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม ล้านตารางกิโลเมตร อยู่ใต้ระดับน้ำทะเล และปกคลุมด้วยน้ำมหาสมุทร พื้นที่ใต้น้ำเหล่านี้มีทั้งที่เป็นไหล่ทวีป ภูเขา ภูเขาไฟ ร่องลึกก้นสมุทร หุบเหวใต้ทะเล ที่ราบสูงพื้นสมุทร ที่ราบก้นสมุทร และระบบสันกลางมหาสมุทรที่ทอดตัวทั่วโลก ในปัจจุบันพื้นที่โลกแบ่งออกเป็นทั้งหมด เจ็ด ทวีปด้วยกันคือ ทวีปเอเชีย สี่สิบแปด ประเทศ ทวีปออสเตรเลียและหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก สิบสี่ ประเทศ ทวีปยุโรป สี่สิบสาม ประเทศ ทวีปอเมริกาเหนือมี ยี่สิบสอง ประเทศ ทวีปอเมริกาใต้ สิบสาม ประเทศ และทวีปแอฟริกามี ห้าสิบสาม ประเทศ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศทั่วโลก และทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่า ในโลกของเรามีประเทศไหนบ้างที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก วันนี้นายภาษาจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ สิบ ประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากทุกท่านกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาชมกันเลยนะครับว่า สิบ ประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีประเทศอะไรบ้าง อันดับที่ สิบ ประเทศแอลจีเรีย แอลจีเรียมีพื้นที่ทั้งหมด สองล้านสามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร แอลจีเรียเป็นประเทศในทวีปแอฟริกาเหนือ มีอาณาเขตทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือติดกับประเทศตูนิเซีย ทางทิศตะวันออกติดประเทศลิเบีย ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ติดประเทศไนเจอร์ ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ติดประเทศมาลีและประเทศมอริเตเนีย และทางทิศตะวันตกติดกับประเทศโมร็อกโก รวมถึงหลายกิโลเมตรของพื้นที่ที่ยึดครองมาได้บางส่วนเรียกว่าเวสเทิร์นซาฮารา แอลจีเรียได้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของภูมิภาคอัลมักริบในทวีปแอฟริกาเหนือ โดยมีสภาพภูมิอากาศกึ่งแห้งแล้ง ประชากรส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในพื้นที่ทางตอนเหนือ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ และทะเลทรายซาฮารา ครอบคลุมพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ทางตอนใต้ ประเทศแอลจีเรีย จึงเป็นประเทศที่ใหญ่อันดับที่ สิบ ของโลก และเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาใต้ ปัจจุบันมีประชากรจำนวน สี่สิบสี่ ล้านคน แอลจีเรียจึงเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดอันดับที่ สิบ ของแอฟริกา และเป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับที่ สามสิบสอง ของโลก แอลจีเรียมีเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือแอลเจียร์ ตั้งอยู่ทางตอนเหนือบนสุดชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ปัจจุบันเศรษฐกิจของแอลจีเรียพึ่งพาไฮดรอลิกคาร์บอนเป็นอย่างมาก โดยมีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเป็นแกนหลักของตลาด โดยให้โอกาสเฉพาะแก่ผู้ค้าพลังงานเท่านั้น อันดับที่ เก้า ประเทศคาซัคสถาน พื้นที่ทั้งหมดของคาซัคสถานคือ สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ตารางกิโลเมตร คาซัคสถานมีชื่อทางการว่าสาธารณรัฐคาซัคสถาน คาซัคสถานเป็นรัฐข้ามทวีปที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียกลาง และกินพื้นที่บางส่วนของยุโรปตะวันออก มีพรมแดนติดต่อกับประเทศรัสเซียทางทิศเหนือและตะวันตก ติดต่อกับประเทศจีนทางทิศตะวันออก ติดต่อกับประเทศคีร์กิสถานทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ติดต่อกับประเทศอุซเบกิสถานทางทิศใต้ และติดต่อกับเติร์กเมนิสถานทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เมืองหลวงคืออัสตานา ซึ่งมีชื่อเรียกว่าโนโซลตันในระหว่างปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีอัลมาเตอร์เป็นเมืองหลวงเก่าจนถึงปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ คาซัคสถานเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มโลกอิสลาม และใหญ่เป็นอันดับเก้าของโลก มีประชากรทั้งสิ้น สิบเก้า ล้านคน ซึ่งถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีความหนาแน่นประชากรต่ำ คือน้อยกว่า หก คนต่อตารางกิโลเมตร คาซัคสถานอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญสำหรับเทรดเดอร์ที่สนใจสินค้าบริโภค พลังงานธรรมชาติ รวมถึงน้ำมัน ยูเรเนียม และถ่านหิน อันดับที่ แปด อาร์เจนตินา อาร์เจนตินามีพื้นที่ทั้งหมด สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสี่ร้อย ตารางกิโลเมตร อาร์เจนตินามีชื่ออย่างเป็นทางการว่า สาธารณรัฐอาร์เจนตินา เป็นประเทศทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้ ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสี่ร้อย ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งล้าน เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย ตารางไมล์ นับเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สองในทวีปอเมริกาใต้รองจากบราซิล อันดับที่สี่ในทวีปอเมริกา และอันดับที่แปดของโลก อาร์เจนตินาตั้งอยู่ในภูมิภาคกรวยใต้ร่วมกับชิลีทางทิศตะวันตก และยังมีพรมแดนติดต่อกับโบลิเวียและพารากวัยทางทิศเหนือ บราซิลทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อุรุกวัยและมหาสมุทรแอตแลนติก ใต้ทางทิศตะวันออก และช่องแคบเดรกทางทิศใต้ เป็นสหพันธรัฐที่แบ่งออกเป็น ยี่สิบสาม รัฐกับหนึ่งนครปกครองตนเองซึ่งก็คือกรุงโบโนสไอเรส เมืองหลวงของสหพันธ์และเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ นครปกครองตนเองและรัฐต่างๆ มีรัฐธรรมนูญเป็นของตนเองแต่อยู่ภายใต้ระบอบของสหพันธ์ อาร์เจนตินายังอ้างอำนาจอธิปไตยเหนือพื้นที่ส่วนหนึ่งของทวีปแอนตาร์กติก หมู่เกาะฟอกแลนด์และเกาะเซาท์จอร์เจีย และหมู่เกาะเซาท์แซนด์วิชอีกด้วย ภาคเกษตรกรรมของอาร์เจนตินาโดยเฉพาะอย่างยิ่งถั่วเหลือง และการส่งออกเนื้อวัวนำเสนอโอกาสในการซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์โดยเฉพาะภาคพลังงานทดแทนของประเทศกำลังกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจอีกเช่นกัน อันดับที่เจ็ด อินเดีย อินเดียมีพื้นที่ทั้งหมด สามล้านสองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบสาม ตารางกิโลเมตร อินเดียมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐอินเดีย เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในทวีปเอเชียใต้ กินพื้นที่ส่วนใหญ่ในอนุทวีปอินเดีย เป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับที่หนึ่งของโลก และยังเป็นประเทศประชาธิปไตยใหญ่ที่สุดในโลก และมีประชากรมากที่สุดในโลกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน มีอาณาเขตทางทิศเหนือติดกับจีน เนปาลและภูฏาน ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือติดกับปากีสถาน ทางทิศตะวันออกติดกับเมียนมา ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้จรดมหาสมุทรอินเดีย ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ติดกับศรีลังกา ล้อมรอบบังคลาเทศทางทิศเหนือ ทิศตะวันออกและทิศตะวันตก และยังมีเขตแดนทางทะเลต่อเนื่องกับน่านน้ำไทย เมียนมาและอินโดนีเซียอีกด้วย และด้วยพื้นที่ดังกล่าว อินเดียจึงประเทศที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่เจ็ดของโลก โดยมีเมืองหลวงคือนิวเดลี เศรษฐกิจในปัจจุบันเติบโตอย่างรวดเร็วของอินเดีย และสถานะศูนย์กลางเทคโนโลยีและบริการที่สำคัญ ทำให้เกิดโอกาสทางการค้ามากมาย ตั้งแต่หุ้น เทคโนโลยีไปจนถึงสินค้าการเกษตร ก็เกิดขึ้นที่นี่ อินเดีย อันดับที่ หก ออสเตรเลีย พื้นที่ทั้งหมด เจ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่นสองพันยี่สิบสี่ ตารางกิโลเมตร ออสเตรเลียมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าเครือรัฐออสเตรเลีย เป็นประเทศซึ่งประกอบด้วยแผ่นดินหลักของทวีปออสเตรเลีย เกาะแทสเมเนีย และเกาะอื่นๆในมหาสมุทรอินเดีย แปซิฟิก และมหาสมุทรใต้ ออสเตรเลียเป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับ หก ของโลก เมื่อนับพื้นที่ทั้งหมด มีประเทศเพื่อนบ้านประกอบด้วย อินโดนีเซีย ปาปัวนิวกินี และติมอร์เลสเต ทางเหนือ หมู่เกาะโซโลมอน วานูอาตู และนิวแคลีโดเนีย ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และนิวซีแลนด์ทางตะวันออกเฉียงใต้ มีประชากรราว ยี่สิบหก ล้านคน โดยขนาดพื้นที่ดังกล่าว ออสเตรเลียมีลักษณะเป็นสังคมเมืองสูง โดยประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นบริเวณชายฝั่งตะวันออก เมืองหลวงของประเทศคือแคนเบอร์รา ในขณะที่เมืองที่ใหญ่ที่สุดคือซิดนีย์ ซึ่งเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุด และยังเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของประเทศ เมืองที่มีประชากรรองลงมาคือ เมลเบิร์น บริสเบน เพิร์ธ และเอลิเลส โดยออสเตรเลียเป็นสหพันธรัฐซึ่งปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญ ประกอบไปด้วย หก รัฐและ สิบ ดินแดนสหพันธ์ และยังเป็นหนึ่งในประเทศที่ประกอบไปด้วยผู้พลัดถิ่นจำนวนมาก โดยคิดเป็นอัตราส่วนสูงถึงร้อยละ สามสิบ ของประชากรทั้งหมด และกว่าครึ่งหนึ่งของพลเมืองออสเตรเลีย กำเนิดจากบิดาหรือมารดาซึ่งกำเนิดในต่างประเทศ ทวีปออสเตรเลียเป็นทวีปที่เก่าแก่ที่สุด มีลักษณะแบนราบที่สุด และเป็นทวีปที่แห้งแล้งที่สุด ที่มีผู้คนอาศัยอยู่ในปัจจุบัน อันดับที่ ห้า บราซิล บราซิลมีพื้นที่ทั้งหมด แปดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร บราซิล หรือชื่อทางการว่าสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล บราซิลเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดทั้งในทวีปอเมริกาใต้ และภูมิภาคลาตินอเมริกา ด้วยเนื้อที่กว่า แปด ล้านตารางกิโลเมตร และมีประชากรกว่า สองร้อยสิบเอ็ด ล้านคน จึงเป็นประเทศที่มีพื้นที่มากที่สุดเป็นอันดับที่ ห้า และมีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับที่ หก ของโลก โดยมีเมืองหลวงคือกรุงบราซิเลีย ส่วนเมืองที่มีประชากรมากที่สุดคือนครเซาเปาลู สหพันธ์บราซิลประกอบขึ้นจากการรวมตัวกันของรัฐ ยี่สิบหก รัฐ และเขตเมืองหลวงสหพันธ์ เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก และประเทศเดียวในทวีปอเมริกาที่ใช้ภาษาโปรตุเกสเป็นภาษาราชการ นอกจากนี้ยังเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และชาติพันธุ์มากที่สุดประเทศหนึ่ง จากการย้ายถิ่นเข้ามาของผู้คนจากทั่วโลกมานานกว่าหนึ่งศตวรรษ บราซิลมีพื้นที่จรดมหาสมุทรแอตแลนติกทางทิศตะวันออก โดยมีแนวชายฝั่งยาว เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร มีพรมแดนติดกับทุกประเทศในอเมริกาใต้ยกเว้นเอกวาดอร์และชิลี และครอบคลุมพื้นที่ร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสาม ของทวีป ลุ่มน้ำอเมซอน ในบราซิลเป็นที่ตั้งของป่าฝนเขตร้อนอันกว้างใหญ่ ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของพืชและสัตว์ป่านานาชนิด ระบบนิเวศที่หลากหลาย และทรัพยากรธรรมชาติที่กว้างขวางครอบคลุมพื้นที่ที่คุ้มครองหลายแห่ง มรดกทางสิ่งแวดล้อมอันเป็นเอกลักษณ์ดังกล่าว ทำให้บราซิลเป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด ประเทศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพอย่างยิ่ง และอยู่ในความสนใจจากทั่วโลก เนื่องจากความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อม ผ่านกระบวนการอย่างการทำลายป่า ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อปัญหาระดับโลกเช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพเป็นต้น เศรษฐกิจของบราซิล ส่วนใหญ่ที่สุดในอเมริกาใต้ นำเสนอโอกาสในการซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ ทางการเกษตรที่ไม่เหมือนใคร เช่น กาแฟและน้ำตาล ตลอดจนสินค้าในด้านพลังงานหมุนเวียน สะท้อนให้เห็นถึงป่าฝนและแหล่งน้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลของบราซิล อันดับที่สี่ สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกามีพื้นที่ทั้งหมด เก้าล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพันหกสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร สหรัฐอเมริกาหรืออเมริกา เป็นสหพันธ์สาธารณรัฐ ซึ่งตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือประกอบด้วยรัฐ ห้าสิบ รัฐ เขตการปกครองกลางหนึ่งเขต ดินแดนการปกครองตนเองสำคัญ ห้า ดินแดน รวมทั้งเขตสงวนอินเดียน สามร้อยยี่สิบหก เขต และเกาะเล็กรอบนอกประเทศอีก สิบเอ็ด เกาะ สหรัฐมีพรมแดนติดต่อกับประเทศแคนาดาทางทิศเหนือ และติดต่อกับประเทศเม็กซิโกทางทิศใต้ นอกจากนี้ยังมีพรมแดนทางทะเลติดต่อกับอีกหลายประเทศด้วยกัน การที่มีพื้นที่เกือบ สิบ ล้านตารางกิโลเมตร และมีประชากรปัจจุบันคือ สามร้อยสามสิบสี่ ล้านคน ทำให้สหรัฐมีพื้นที่ใหญ่เป็นลำดับที่สามของโลก และมีประชากรมากเป็นอันดับที่สามของโลกเช่นกัน รวมทั้งเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในทวีปอเมริกา เมืองหลวงของประเทศคือกรุงวอชิงตันดีซี และนครใหญ่ที่สุดคือนิวยอร์ก ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ และเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศ การปกครองส่วนกลางของสหรัฐเป็นแบบสาธารณรัฐภายใต้รัฐธรรมนูญ โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุข และแบบประชาธิปไตยเสรีนิยม โดยแบ่งการปกครองเป็นสามฝ่ายแยกกันคือ นิติบัญญัติ บริหารและตุลาการ มีการให้อำนาจปกครองตนเองแก่รัฐต่างๆ ยกเว้นแต่ดินแดนทั้งหลาย และเขตการปกครองเหล่านี้ได้รับการรับประกันว่าจะมีการปกครองแบบสาธารณรัฐ สหรัฐอเมริกาไม่ได้เป็นเพียงประเทศที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งเท่านั้น แต่ยังเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย ตลาดการเงินของบริษัทเป็นตลาดที่สำคัญที่สุดทั่วโลก โดยมีโอกาสนับไม่ถ้วนสำหรับการซื้อขายหุ้น ดัชนีหุ้น และสินค้าโภคภัณฑ์ อันดับที่สาม จีน จีนมีพื้นที่ทั้งหมด เก้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร จีน หรือสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นรัฐเอกราชในเอเชียตะวันออก เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุด เป็นอันดับที่สองของโลก โดยมีประชากรกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน โดยเป็นรองเพียงอินเดียเท่านั้น โดยจีนมีพื้นที่กว่า เก้าล้านหกแสน ตารางกิโลเมตร นับเป็นประเทศที่มีพื้นที่ทั้งหมดใหญ่ที่สุดในอันดับที่สามของโลก และจีนเป็นรัฐพรรคการเมืองเดียว มีการปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์จีน มีเมืองหลวงคือเมืองปักกิ่ง ในขณะที่เมืองที่มีประชากรมากที่สุด และเป็นศูนย์กลางทางธุรกิจคือเซี่ยงไฮ้ ประเทศจีน แบ่งการปกครองออกเป็น ยี่สิบสอง มณฑล ไม่รวมพื้นที่พิพาทไต้หวัน ห้าเขตการปกครองตนเอง สี่นครปกครองโดยตรงอันได้แก่ปักกิ่ง เทียนจิน เซี่ยงไฮ้ และฉงชิ่ง และสองเขตบริหารพิเศษได้แก่ ฮ่องกงและมาเก๊า จีนยังมีพรมแดนทางบกติดกับประเทศอื่นๆมากถึง สิบสี่ ประเทศ ถือเป็นหนึ่งในสองประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศอื่นมากที่สุดเท่ากับรัสเซีย ประเทศจีนในฐานะเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก และใหญ่เป็นอันดับที่สอง นอกจากนี้จีนยังเป็นศูนย์กลางของการซื้อขายในตลาดที่หลากหลาย ตั้งแต่โลหะอุตสาหกรรม ไปจนถึงหุ้นเทคโนโลยี ดังนั้น บริษัทจีนมีบทบาทอย่างมากในตลาดทุนทั่วโลก โดยเสนอทางเลือกการซื้อขายที่หลากหลายบน Skilling อันดับที่สอง แคนาดา แคนาดามีพื้นที่ทั้งหมด เก้าล้านเก้าแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร แคนาดาเป็นประเทศในทวีปอเมริกาเหนือติดกับสหรัฐอเมริกา เป็นประเทศที่มีที่ตั้งอยู่ทางเหนือมากที่สุดของโลก และมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลก ปัจจุบันแคนาดาใช้ระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข โดยถือสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามเป็นพระมหากษัตริย์ ดินแดนที่ประเทศแคนาดาในปัจจุบัน ในอดีตมีผู้คนอาศัยอยู่แล้วเป็นชนพื้นเมืองหลากหลายชนกลุ่ม เมื่อตอนต้นคริสตศตวรรษที่ สิบห้า นักสำรวจเดินทางชาวอังกฤษและฝรั่งเศสได้เข้ามาสำรวจ และต่อมาจึงมีการตั้งรกรากขึ้นบนแถบชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ฝรั่งเศสได้ยอมสูญเสียอาณานิคมเกือบทั้งหมดในทวีปอเมริกาเหนือหลังสงครามเจ็ดปี ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด มีการรวมตัวของอาณานิคมของอังกฤษขึ้น สาม แห่งด้วยกัน และประเทศแคนาดาก็ถือกำเนิดขึ้นในรูปแบบของเขตปกครองสหพันธรัฐประกอบด้วยสี่รัฐ และนี่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเพิ่มจำนวนขึ้นของรัฐและดินแดนต่างๆ และกระบวนการได้รับอำนาจปกครองตนเองจากสหราชอาณาจักร รัฐบัญญัติแห่งเวลมินสเตอร์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้เพิ่มอำนาจปกครองตนเองและเป็นผลให้เกิดพระราชบัญญัติแคนาดาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซึ่งมีผลให้แคนาดาตัดขาดจากการขึ้นตรงต่ออำนาจของรัฐสภาอังกฤษ ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์นั้นทิศเหนือจรดมหาสมุทรอาร์กติก ทิศใต้จรดสหรัฐอเมริกา ทิศตะวันออกจรดมหาสมุทรแอตแลนติก ทิศตะวันตกจรดมหาสมุทรแปซิฟิก และรัฐ阿แลสกาของสหรัฐอเมริกา เศรษฐกิจของแคนาดาอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ทำให้มีความสำคัญในภาคพลังงานและวัสดุ พื้นที่ป่าไม้ขนาดใหญ่ และทรัพยากรน้ำจืดของประเทศ ยังเน้นย้ำถึงโอกาสในการขายสินค้า ด้านสิ่งแวดล้อมและการค้าพลังงานอีกด้วย อันดับที่หนึ่ง รัสเซีย รัสเซียมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสหพันธรัฐรัสเซีย เป็นประเทศในยูเรเซียเหนือ และเป็นประเทศใหญ่ที่สุดในโลกด้วยพื้นที่กว่า สิบเจ็ดล้านเก้าหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบหก ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ที่สามารถอยู่อาศัยของโลกถึงหนึ่งในแปด ด้วยประชากรกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านคน รัสเซียจึงเป็นชาติที่มีประชากรมากที่สุดอันดับที่เก้าของโลก และมากที่สุดในยุโรป ด้านภูมิศาสตร์นั้น รัสเซียมีดินแดนอันกว้างใหญ่ของสหพันธรัฐรัสเซีย ครอบคลุมพื้นที่แถบตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปยูเรเซีย จุดที่ห่างไกลกันที่สุดของรัสเซียซึ่งได้แก่ ชายแดนที่ติดต่อกับโปแลนด์และหมู่เกาะคูริล มีระยะห่างถึง แปดพัน กิโลเมตร ทำให้รัสเซียนั้นมีการแบ่งเขตเวลาออกเป็น สิบเอ็ด เขตเวลาด้วยกัน นอกจากนี้รัสเซียยังมีเขตป่าสงวนที่ใหญ่ที่สุดในโลก และถูกเรียกว่าปอดของยุโรป เพราะปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่ดูดซึมนั้น เป็นรองเพียงแค่ป่าดิบชื้นอเมซอนเท่านั้นเอง รัสเซียมีทางออกสู่มหาสมุทรถึงสามแห่ง ได้แก่มหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรอาร์กติก และมหาสมุทรแปซิฟิก จึงทำให้รัสเซียเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญต่ออุปทานของสินค้าประมงในโลกของเรามากที่สุดอีกประเทศหนึ่ง พื้นที่ส่วนใหญ่ของรัสเซียเป็นที่ราบกว้างใหญ่ ทางตอนใต้ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสเตปป์ มีป่าไม้มากทางตอนเหนือ และมีพื้นที่แบบทุนราฝั่งทางเหนือเทือกเขาจะอยู่ตามชายแดนทางใต้
ตามชาย
เช่นเทือกเขาคอเคซัส ซึ่งมียอดเขาเอลบรูสที่มีความสูงถึง ห้าพันหกร้อยสี่สิบสอง เมตร และเป็นจุดสูงสุดของรัสเซียและยุโรปอีกด้วย หรือเทือกเขาอัลไต และทางตะวันออกเช่นเทือกเขาเวอร์โฮยันส์ หรือภูเขาไฟในแหลมคัมคัสคา เทือกเขาอูรัลทางตะวันตก วางตัวเหนือใต้และเป็นเขตแดนทางธรรมชาติของทวีปเอเชียและทวีปยุโรปอีกด้วย รัสเซียมีชายฝั่งที่ยาวถึง สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร ตามแนวมหาสมุทรต่างๆ เช่น มหาสมุทรอาร์กติก มหาสมุทรแปซิฟิก และทะเลบอลติก เป็นต้น โดยรัสเซียนั้นปกครองด้วยระบอบสหพันธรัฐสาธารณรัฐกึ่งประธานาธิบดีประกอบด้วย แปดสิบเก้า เขตการปกครอง อาณาเขตของรัสเซียแผ่ข้าม สิบเอ็ด เขตเวลามีพรมแดนติดกับ สิบหก ประเทศ ถือเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศอื่นมากที่สุดในโลกอีกด้วย นอกจากนี้รัสเซียยังเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังเป็นผู้เล่นหลักในตลาดพลังงานโลกอีกด้วย ทรัพยากรธรรมชาติอันกว้างใหญ่ รวมถึงน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ทำให้ที่นี่เป็นประเทศสำคัญสำหรับการซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์บนแพลตฟอร์มเช่น Skilling อีกด้วย และนี่ก็คือ สิบ อันดับประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งทางแอดมินได้รวบรวมมาฝากทุกท่านนะครับ หากทุกท่านชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ